แอบกินแล้ว ขโมยกินแล้ว
ฟาร์มเรามีเลี้ยงกี่ตัวคะ
ประมาณ50ครับเกือบ50ตัวเป็นชุดควายที่ฝากผสมด้วย ฝากเลี้ยง ประกวดด้วยครับ
แล้วเราสำรองหญ้าไว้มากน้อยแค่ไหนคะ
เดือนหนึ่งก็ประมาณ 400-500 ก้อนครับ เวลาหมดเราก็สั่งมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเขตเรานี่คือถ้าหมดก็หมดเลย ต้องสั่งทางภาคกลางเพราะภาคกลางเขา มีทำพวกนาปังพวกนี้ถ้าเป็นฟางเราก็สั่งมาจากนู่นแต่แพงกูล่าเราก็สั่งแถวเขตภาคกลางเหมือนกัน ก็ประมาณก้อนละ30-40 บาทแต่ถ้าฟางบ้านเราอย่างนี้ก็เราก็เสียแค่ค่าอัด ฟางญาติพี่น้องเราก็ประมาณก้อนละ12 บาทจ้างคนขนก็ตกประมาณก้อนละ20-25แล้วก็สต็อกไว้เยอะประมาณ 3-4 พันก้อนอย่างเงี้ยถ้าไม่พอเราก็สั่งซื้อมาเพิ่มอีกเรื่อยๆครับ